ไขข้อสงสัยเลือกซื้อโน้ตบุ๊กต้องดูอะไรบ้าง ซื้อแบบไหนให้เหมาะสมแก่การใช้งาน ทำไม i5 บางรุ่นถึงแรงกว่า i7 คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กกันนะครับผมจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแอดมินบอลเคยทำคลิปสอนวิธีการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กไปหลายคลิปมากๆแล้วนะครับผมแต่คลิปนี้เดี๋ยวบอลจะมาอัปเดตแล้วก็เจาะจงเฉพาะ CPU ของ Intel เลยนะครับผมปัจจุบันเนี่ยต้องบอกก่อนว่า CPU Intel เนี่ยบน Desktop PC มีถึง Gen 12 แล้วนะครับแต่บนโน้ตบุ๊กตอนนี้ก็คือยังมีถึงแค่ Gen 11 นะครับโดยตัว Gen 12 เนี่ยน่าจะมาในช่วงต้นปี 2022 นะครับผมแล้วกว่าจะวางขายจริงเนี่ยก็น่าจะกลางๆปี 2022 ได้เลยนั่นเอง ปกติแล้วนะครับเวลาจะซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ยสิ่งที่เป็นหัวใจหลักของโน้ตบุ๊กทุกเครื่องเลยก็คือ CPU นะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูแค่สติ๊กเกอร์อ่ะเครื่องนี้ i5 เครื่องนู้น i7 i7 เครื่องนี้ต้องแรงกว่าเครื่องนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับผมวิธีการดูว่า CPU เครื่องไหนแรงกว่าเครื่องไหนแรงน้อยกว่าเนี่ยต้องดูที่ตรงรหัส CPU นะครับผมไม่ใช่แค่ดูสติ๊กเกอร์อย่างเดียวนะครับดังนั้นนะครับผม i5 บางรุ่นเนี่ยก็จะสามารถแรงกว่า i7 ได้นั่นเอง แม้ว่าจะเป็น gen เดียวกันด้วยนะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึง CPU นะครับผมไอ้บอลเนี่ยขอมาพูดถึงองค์ประกอบหลักที่โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งต้องมีกันก่อนนะครับผมเป็นสเปคขั้นต่ำนะครับผมจะมีหลักๆทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับซึ่งทั้ง 3 อย่างนี้เนี่ยไอ้บอลก็ย้ำนักย้ำหนามาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนั่นเองนะครับผมอันดับแรกเลยก็คือโน้ตบุ๊กเนี่ยต้องมีแรมไม่น้อยกว่า8 กิกนะครับผมถ้าเครื่องไหนที่เป็นแรม4 กิก on board อัปเกรดไม่ได้เนี่ยไอ้บอลแนะนำว่าให้ข้ามรุ่นนั้นไปเลยนะครับผมเพราะว่าแรม4 กิกเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานในยุคปัจจุบันนี้นะครับผมแค่เปิดโคมหรือว่าเข้าเว็บไซต์นี้นิดหน่อยเนี่ยแรมมันก็เต็มแล้วนะครับผมเดิมๆเนี่ย Windows 10 ก็กินแรมไปกิกกว่าๆแล้วนะครับผมอันดับที่2นะครับผมก็คือโน้ตบุ๊กทุกเครื่องเนี่ยต้องมี SSD ไว้สำหรับลง Windows นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มี SSD ไว้ลง Windows เนี่ยจะเกิดปัญหา Disk 100% นะครับผมทำให้เครื่องทำงานช้าเปิดปิดโปรแกรมช้าเนี่ยใช้งานไปหงุดหงิดเปล่าๆนะครับผมแล้วก็ขั้นต่ำสำหรับ SSD เนี่ยแนะนำว่าเป็นความจุ 256 กิกขึ้นไปนะครับผมถ้าเป็นความจุ 120 กิก 128 กิกเนี่ยลงโปรแกรมไปนิดๆหน่อยๆก็เต็มแล้วนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมข้อที่ 3 ก็คือ Panel หน้าจอเนี่ยต้องเป็น IPS นะครับผมหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยเป็น Panel VA นะครับผมเวลาใช้งานเนี่ยจะได้ดูชัดเจนทุกมุมมองนะครับผมไม่ว่าจะดูจากมุมซ้ายมุมขวาอย่างเงี้ยถ้าเป็น Panel TN แบบเดิมๆเนี่ยก็คือจะชัดแค่ตรงหน้าจออย่างเดียวนะครับถ้าดูด้านข้างเนี่ยมันก็จะไม่ชัดนะครับผมรวมถึงในเรื่องของความละเอียดหน้าจอด้วยอย่างน้อยๆเนี่ยควรเป็นความละเอียด Full HD ขึ้นไปนะครับผมเพราะว่ามาตรฐานปัจจุบันนี่ก็คือเป็นความละเอียด Full HD นี่คืออย่างต่ำแล้วนะ พวกทีวีหรือว่ากล้องอะไรต่างๆเนี่ยคือไประดับ 4K กันหมดแล้วนะครับผมแต่ 4K เนี่ยมันอาจจะเกินตัวไปหน่อยราคาแพงแล้วก็กินทรัพยากรเครื่องมากนะครับผมดังนั้นเนี่ยมาตรฐานควรเป็นระดับ Full HD นั่นเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาพูดถึงในเรื่องของ
Okay.
CPU กันต่อนะครับผมสำหรับ CPU Intel 71 หรือว่าตัว Tiger Lake เนี่ยหลักๆเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 รหัสด้วยกันนะครับผมก็คือรหัส G นะครับผมก็คือตัวประหยัดพลังงานนะครับผมหรือคือตัวรหัส U เก่านะครับผมโดย 71 เนี่ยจะไม่มีรหัส U แล้วนะผมจะเปลี่ยนเป็น G หมดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวที่2เนี่ยก็คือรหัส H นะครับผมก็คือตัว High Performance หรือว่าตัวประสิทธิภาพสูงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวบอลจะพูดถึงรหัส G กันก่อนโดย CPU รหัส G นะผมจะอยู่ในโน้ตบุ๊กสายทำงานน้ำหนักเบาตัวเครื่องบางๆนะครับผมสำหรับรหัส G เนี่ยที่มีขายในบ้านเรานะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ก็คือตัวแรกก็เป็นตัว i3 นะครับ 1115 G4 นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ2 Core 4 Thread นะครับผมแล้วก็มีกราฟิกตัว on board เนี่ยหรือว่าตัว iGPU นะครับผมเป็น Intel UHD Graphic นะครับผมแล้วก็มีค่า TDP 28 วัตต์ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ตัว Core i5 กับตัว Core i7 เนี่ยสังเกตว่า Core กับ Thread เนี่ยมันจะมากกว่าตัว Core i3 ก็คือเท่าหนึ่งเลยนะครับผมจะเป็น 4 Core 8 Thread นะครับผมแล้วก็ความเร็วอะไรต่างๆนะครับผมตัว Turbo Boost เนี่ยก็จะสูงกว่าตัว Core i3 ด้วย และก็ที่สำคัญเลยนะครับผมตัว CPU i5 กับ i7 รหัส G เนี่ยจะใช้การ์ดจอ on board เป็นตัว Iris Xe Graphic นั่นเอง ก็คือจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าพวก UHD Graphic ธรรมดานั่นเองนะ ส่วนค่า TDP อะไรเนี่ยก็คือเท่ากันหมดเลยนะครับผม แล้วก็พวก CPU รหัส G เนี่ยยังมีแพลตฟอร์มที่เป็นตัว Intel Evo นะครับผมก็คือสติกเกอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำแตกต่างกับตัวโน้ตบุ๊ก Intel 71 รุ่นอื่นๆ รหัส G ที่จะเป็นสติกเกอร์สีน้ำเงินนะครับผมนี่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับผม ASUS ZenBook เครื่องนี้นะครับผมก็คือใช้เป็นตัว i5 Evo นะครับผมก็คือตัว i5 1135 G7 นั่นแหละนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยผ่านมาตรฐาน Evo นะครับผมสติกเกอร์จะเป็นสีดำนะครับผมแล้วตัว Evo เนี่ยมันแตกต่างกับตัวสีน้ำเงินธรรมดายังไงนะครับผมอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของ Panel หน้าจอนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นสติกเกอร์สีดำแบบนี้เนี่ยก็คือบอกได้เลยว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยก็คือขอบเขตสี 95% sRGB ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยขั้นต่ำเป็น Full HD นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานดูวิดีโอ Playback เนี่ยได้เกิน 9 ชั่วโมงนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยสังเกตว่าเขาเคลมไว้อยู่ที่ 17 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมนอกเหนือจากนี้นะครับผมตัว Evo เนี่ยต้องรองรับการชาร์จไฟผ่าน USB-C ด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยให้ตัว Thunderbolt 4 มาเลย 2 ช่องนะครับผมก็คือสามารถชาร์จไฟ 30 นาทีเนี่ยใช้ได้งานสูงสุดถึง 4 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ต้องรองรับ Wi-Fi 6 รองรับการ Instant Wake ต่ำกว่า 1 วินาทีนะครับผมในที่นี้ก็คือการพับหน้าจอแล้วเปิดขึ้นมาใช้งานเนี่ย ต้อง wake up เร็วกว่า 1 วินาทีอ่ะเดี๋ยวเราจะทดสอบกันให้ดูสดๆเลยนะครับผมอันนี้คืออยู่หน้าเดสก์ท็อปปกตินะไอ้ว่าจะพับหน้าจอลงไปนะครับผมแล้วก็เปิดมันขึ้นมาเนี่ยจะถึง 1 วิหรือเปล่า 1 2 3 ปึ๊บ โอ้โหเร็วมากๆนะครับผมลองดูอีกที 1 2 3 ปึ๊บ โอ้โห ใช้ได้นะครับผมก็ถือว่าทำงานได้รวดเร็วจริงๆ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือตัวเครื่องเนี่ยต้องรองรับการเข้าสู่ระบบด้วย Biometric นะครับผมสำหรับเครื่อง ZenBook เครื่องเนี่ยก็คือตัว IR Camera นะผมหรือว่าตัวสแกนใบหน้านั่นเองนะครับสังเกตตรงกล้องเว็บแคมของเขานะครับผมจะมีเซ็นเซอร์อินฟราเรดติดตั้งไว้ด้วยนะครับผมหรืออย่างบางรุ่นเนี่ยถ้าไม่มี IR Camera ก็จะเป็นตัวสแกนลายนิ้วมือแทนนะครับผมดังนั้นนะครับผมถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กสายทำงานอยู่นะผมก็พยายามมองหาสัญลักษณ์ที่มี Intel Evo สีดำนั่นเองนะครับผมก็จะได้ฟีเจอร์ที่บอลกล่าวไปตะกี้นี้ทั้งหมดเลยนะครับผมต่อมานะผมเรามาพูดถึง CPU รหัส H นะครับผมที่ใช้สำหรับทำงานหนักๆตัดต่อวิดีโอหรือว่าเอามาเล่นเกมนะครับผมโดยหลักๆแล้วเนี่ยบ้านเราที่มีวางขายนะครับผมจะแบ่งเป็นรหัส H 35 วัตต์กับรหัส H 45 วัตต์นะครับผมซึ่งรุ่นที่มีขายนะครับผมส่วนใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นตัว Core i5 กับตัว Core i7 นะครับผมตัว i9 เนี่ยเป็น High End และไอ้บอลจะไม่พูดถึงแล้วกัน ตัว i5 กับ i7 นะครับผมเดี๋ยวไอ้บอลจะขึ้นตารางให้ดูนะครับผมหลักๆที่มีขายบ้านเราเนี่ยจะมีด้วยกัน 4 รุ่นนะครับผมตัว i5 11300H นะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบ 4 Core 8 Thread นะครับผมแล้วก็มี iGPU เนี่ยเป็น Iris Xe Graphics นะครับผมแล้วก็ค่า TDP เนี่ยจะอยู่ที่ 35 วัตต์นะครับผมส่วน i7 นะครับผมจะเป็นรหัส 11370H นะครับผมสเปคอะไรต่างๆเนี่ยจะเหมือนกับ i5 เลยนะครับผมแตกต่างกันแค่ความเร็ว clock speed เท่านั้น โดยตัว i5 กับ i7 2 รหัสนี้นะผมที่เป็น TDP 35 วัตต์เนี่ยจะอยู่ในตระกูล Gaming Notebook ที่เป็น Thin and Light หรือว่าโน้ตบุ๊ก Gaming บางเบา ยกตัวอย่างเช่นตัว ASUS TUF Dash S15 นะครับผมก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming บางเบา โดยน้ำหนักตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะหนักแค่ 2 กิโลเท่านั้นเองนะ แต่ถ้าใครเนี่ยที่ไม่ได้กังวลเรื่องการพกพาหรือว่าน้ำหนักอะไรขนาดนั้นนะผมไอ้บอลเนี่ยก็แนะนำให้ไปจัดตัว 45 วัตต์ดีกว่านะครับผมโดยในบ้านเราเนี่ยตัว i5 ของเขาเนี่ยจะเป็นรหัส 11400H นะครับผม 6 Core 12 Thread นะครับผมการ์ดจอ on board เนี่ยจะเป็น UHD Graphic นะครับผมแล้วก็ค่า TDP เนี่ยจะเป็น 45 วัตต์ ส่วนตัว i7 เนี่ยจะเป็นรหัส 11800H นะครับผม 8 Core 16 Thread นี่ถือว่าเยอะมากๆนะ แล้วก็ตัวค่า TDP อะไรต่างๆเนี่ยก็เท่ากับตัว Core i5 เลย แล้วค่า Clock Speed ของเขาเนี่ยจะสูงกว่า Core i5 ด้วยนะครับผม ส่วนตัว iGPU หรือว่าตัว TDP เนี่ยก็คือเท่ากันเลยนะครับ ยกตัวอย่างโน้ตบุ๊กที่ใช้ CPU Intel 71 45 วัตต์นี่ก็คือตัว ASUS TUF Gaming F15 นะครับผมมีให้เลือกตั้งแต่ i5 i7 ยัน i9 เลยนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพจะสูงกว่าตัว 35 วัตต์แน่นอนนะครับผมแล้วก็สำหรับ CPU รหัส H นะครับผมไม่ว่าจะเป็น TDP 35 วัตต์หรือว่า 45 วัตต์เนี่ยจะไม่มีที่เป็นแพลตฟอร์ม Evo นะครับผมเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะนั่นเองนะครับผมคำถามถัดมานะผมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า CPU ตัวไหนแรงมากกว่าตัวไหนแรงน้อยกว่านะครับผมอันดับแรกเลยก็คือดูที่รหัสของ CPU นะครับผมเบื้องต้นนี่ก็คือตัวรหัส H เนี่ยย่อมแรงกว่ารหัส G นั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่น i5 11300H เนี่ยย่อมมีความแรงมากกว่า i7 1165G7 นั่นเองนะครับผมแต่หมายเหตุนิดหนึ่งนะผมจะมี CPU รหัส G บางรุ่นเนี่ยที่แรงกว่ารหัส H นะผมก็คือตัว i7 1195G7 นะผมตัวนี้เนี่ยจะเป็น CPU สั่งตัดพิเศษนะครับผมแล้วก็จะมีราคาสูงมากนะครับผมซึ่งมันจะมีความแรงมากกว่าตัว i5 11300H นิดนึงนะครับผมแล้วก็อย่างที่2นะผมดูค่า TDP นะครับยิ่งค่า TDP สูงก็ยิ่งแรงนะครับยกตัวอย่างเช่น i5 11400H นะผมตัวนี้ TDP 45 วัตต์นะผมย่อมแรงกว่าตัว i7 11370H ที่เป็น TDP 35 วัตต์ ดังนั้นนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนี่ที่ซื้อโน้ตบุ๊กมาเล่นเกมทำงานหนักๆเนี่ยเอ็นบอลก็แนะนำตัวที่เป็น TDP 45 วัตต์มากกว่านะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปแนะนำการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กแล้วก็วิธีการดู CPU Intel Gen 11 นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ดังนั้นนะผมเวลาจะไปซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ยควรศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะซื้อโน้ตบุ๊กมาใช้งานนั่นเองนะครับผมเพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งเนี่ยราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับผมก็เป็นหมื่นๆนั่นแหละนะส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับเอ็นบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ